สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องนะครับวันนี้ผมมาว่าที่ภาพพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาหาง่วงงามง่วดีไปเลี้ยงครับพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่ทางอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับสำหรับ เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานผู้อยากได้ง่วไปเลี้ยงเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผมง่วหลายครับพี่น้องแต่ว่าวันนี้เพิ่นว่ามีแบ่งแบ่งเกษตรกรนะครับผู้อยากจะได้พันธุกรรมดีๆง่วเพิ่นหลายอีหลีครับพี่น้องคอกนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นลูกผสมบรามันง่วเลือดลอยก็มีแต่มื้อนี้มีแม่สาวลูกผสมบรามัน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ติดทองทุกโตเปิดแบงพี่น้องในมื้อนี้มีสี่สาวสวยๆเลยพี่น้องนะครับกับอีกหนึ่งแม่ลูกนะครับผมแบงพี่แบงน้องเฮาสำหรับไผกำลังหาของดีพันธุกรรมดีเสื้อถือได้อีกหนึ่งข้อหนึ่งฟาร์มแท็กไทยกับเจ้าของพระเจ้าน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ้านสวนยายแดงฟาร์มครับ
เอา อ่าบ้านสวนยายแดงฟาร์มด้วยครับพี่น้องนะครับผมอันนี้ใครคุณพ่อเพิ่นเป็นคนอ่านะครับออกกล้องแต่นะครับคนนำเสนอแต่อยู่ด้านหลังกล้องอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นบ่อยากออกกล้องนะครับเอาบ้าน
คีอายครับคีอาย
<laughs> บ้านสวนยายแดงฟาร์มนะครับที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านใดก็ครับ
อ่าอยู่ ตำบลหลุตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่หลังโรงเรียนพาณิชย์ครับ
ช่องทางติดต่อฟาร์มเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันครับ
ครับผม ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมเอานะครับมาเบิ้งตัวแรกก่อนเนาะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราเบิ้งไปน้ำพูดคุยกันไปน้ำอ่าไผ่เบิ้งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวว่าที่จังหวัดเด้อครับพี่น้องนะครับผมเดินทางหาแต่ของดีมาฝากพี่ฝากน้องเข้าทุก อี พี เลยตัวแรกเอาใส่ใหญ่ก่อนเนาะ
เอาใส่ไงก่อนครับ
เอาตัวใหญ่นะครับสไตล์ลูกกระทบครับพี่น้องสไตล์ลูกกระทบลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
อ่าทศพลครับ
ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกนะครับผม
หนึ่งหนึ่งหกครับ ท้องซูเปอร์เอ็ก
เอา เอา
แยกเพศ
ทองซูเปอร์เอ็กแยกเพศเนาะ
ซีรีเอ็กซีรีเอ็ก
เอาใส่น้ำยาแยกเพศซีเล็กเอ็ก
ครับ
นะครับแยกเจ้าเปอร์เซ็นต์ครับซีเล็กเอ็ก
แปดสิบแปดสิบถึงแปดสิบห้า
แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่น้ำยาในการแยกครับพี่น้อง
ครับ
เอานะครับผมลูกทศพล วายแสนหนึ่งหนึ่งหกเนาะ
ครับแมนครับ
ทองกระพอ
ซูเปอร์เอ็ก
ทองแรกนะครับจักเดือนแล้วครับในทองเพิ่น
แปดเดือนครับ
แปดเดือนครับพี่น้องนะครับแปดเดือน
เดือนหน้าก็ได้กินน่องแล้ว
เบิ้งครับพี่น้องสูงถ่วมหัวเลยประกันส่วนสูงให้พี่น้องเท่าไหร่ครับ
ร้อย ร้อยหกสิบครับ
หนึ่งร้อยหกสิบครับพี่น้องเบิ้งสูงถ่ายสูงเชื่อมหัวกับคุณพ่อเพิ่นเลยครับพี่น้องอันนี้เป็นงัวสาวทองแรกไผมักสไตล์ลูกกระทบ ทองแปดเดือนอีกเดือนหนาคลอดแน่นอนประกันทองให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ
ครับผม
ประกันให้ร้อยเปอร์เซ็นต์สาวทองแรกครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งเลี่ยมโตนะครับถ่ายใหญ่นะครับถ่ายกว้างโค้งสร้างใหญ่ เอานะครับส่วนสูงมีร้อยหกสิบเลยนะครับเนาะ
เลยครับเลยครับ
อ่าเลยร้อยหกสิบแน่นอนครับพี่น้องสูงใหญ่เลยหลายไปไหนครับผมเปิดไว้แม่แรก
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนกับอีก หนึ่งหมื่น บาททองซูเปอร์เอ็กน้ำยาแยกเพศ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซีเล็กเอ็กครับพี่น้อง นะครับผมตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยเดือนหน้าพี่น้องเอาไปเลี้ยงเดือนหน้าได้กินน้องคลอดแน่นอนครับพี่น้องนะครับผมบ่ต้องกังวลนะครับของนี้ฟาร์มนี่นะครับเสื้อที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมาได้สอง อี พี แล้วนะครับใครสนใจก็ทักทายมาได้ผมขึ้นเบอร์โทรให้ใต้คลิปนะครับผมเอาตัวต่อไป นะครับผมอ่าตัวที่แรกนี่เป็น เอฟ หนึ่ง เนาะ
อาร์ เอฟ หนึ่งครับ
อ่าตัวแรกนี่เป็น เอฟ หนึ่ง เอาตัวที่สองนี่ไผ่มัก เอฟ สอง สีแดงเข้มๆนะครับผม
แดงแดงแสบตา
แดงจนแสบตาบ่แดงแต่แขวนะครับไผ่มาเถียงผมเถียงเลยครับพี่น้องตัวนี้บ่แดงแต่แขวพี่น้องนะครับเบิ้งยืนเทียบกับคุณพ่อเพิ่นส่วนสูงร้อยเท่าไรครับแม่นี่
ครับ สี่สิบห้าครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับบวกเป็นงัวแม่สาวตัวเขาเองเป็นลูกสาวพอไดครับ
เจมบอล ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ่าเจมบอล ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดด้วยครับพี่น้อง นะครับผมเป็นสาวทองแรก สถานะตอนนี้นะครับประกันทองก็พอได้ครับ
อ่า ซี ที หนึ่งทับเจ็ดใช้สเต็ป X
อ่า ซี ที หนึ่งทับเจ็ด
ผสม
นะครับใส่น้ำยาส
แยกเพศ
เต็ป X แยกเพศนะครับผม
ครับ แมน
ซี ที หนึ่งทับเจ็ดเป็นน้ำเชื่อร่วมเพศเราใส่น้ำยาสเต็ป X ร่วมเพศอ่าในการแยกเพศเนาะ
ครับ
ในการแยกเพศกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคือกันเนาะ
แปดสิบขึ้นครับแปดสิบ
อ่าแปดสิบ ขึ้นครับพี่น้อง ซี ที หนึ่งทับเจ็ดพอพันระดับลี่นาวด้วยครับพี่น้องนะครับถ้านำเชื่อแยกเพศตอนนี้ก็หนึ่งทับเจ็ดก็หลอดเกินหมื่นหาขึ้นไปเลยนะครับเนาะเกินหมื่นหาแน่นอนแต่ว่านี่ใส่ร่วมเพศครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้เพศเมียโดยใส่น้ำยาสเต็ป X แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกขึ้นไปครับพี่น้อง นะครับเอาใครสนใจนะครับราคาประกันทองมักสีแดงเข้มๆเฟรมนะครับผมหนาๆลึกๆแบบนี้หลายไปไหนครับผมเปิดไว้
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งแสนกับอีก หนึ่งหมื่น บาทเนาะ
ครับ
ราคาทอกันกับสไตล์กระทบมักแปดเดือนเอาตัวนี้ประกันให้จักเดือนครับ
อ่าพึ่งผ่านรอบครับอีกสิบวันตรวจท้องให้
อีกสิบวันตรวจทองคือเขาเว่าราคาเปิดแบบประกันทองให้กันเลยเนาะ
ถูกครับถูกครับ
เอาราคานี่คือประกันทองนะครับพี่น้องอีกประมาณสิบมือที่ตรวจทองอ่าเจ้าของเพิ่นว่าอ่ามั่นใจนะครับสิประกันทองกันให้เลยในราคานี้
ครับ บ่ทองบ่ขาย
อ่าบ่ทองบ่ขายบ่แบ่งแน่นอน
บ่แบ่งครับ
อยากให้พี่น้องได้ของดีไป
อยู่ อยู่นี่แบ่งแต่ทองอย่างเดียว
เอานะครับผมนี่แหละคือมาตรฐานนะครับที่ให้พี่น้องเฮาได้ไปแล้วสบายใจนอนหลับเสียเงินได้ง่วงงามมาแล้วไม่ต้องกังวลว่าสิทองหรือบ่ทองเฮามั่นใจเฮาจังเอาไปนะครับเนาะ
ครับ
เอาต่อไปโตที่สามครับพี่น้องอันนี้ก็เด็ดคือกัน นะครับหนาลึกเง่าปานรถไฟครับพี่น้องสาวแม่นี่ลูกสาวพอได้ครับ
บูโน่
เจ้าบลูโน่นะครับลูกสาวเจ้าบลูโน่
ครับ
สถานะตอนนี้ท้องก็พอได้ครับ
ซุปเปอร์เอ็ก
ซุปเปอร์เอกเป็นสาวทองแรกคือกันเนาะ
แยกเพศ ครับ
เอาตัวนี้ก็ เอฟ สอง นะพี่น้องนะครับตัวแดงเข้มนี่ก็ เอฟ สอง ตัวนี้ก็ เอฟ สอง เป็นลูกของบลูโน่ท้องกับซุปเปอร์เอ็ก น้ำยา
อ่า
แยกเพศใช่ไหมครับ
แยกเพศครับ
แยกเพศเหมือนกันนะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบถึงแปด
ขึ้นครับพี่น้อง
ครับ
จักเดือนหรอครับในท้องเพิ่น
แปดเดือนครับ
แปดเดือนตัวนี้เด่นยังไงครับ
โอ้ อ่าหนาลึก
หนาลึกเนาะครับเนาะ
ครับหนาลึก
เบิ้งครับเบิ้งเฟรมโครงสร้างเพิ่นหนาลึกท้ายใหญ่นะครับผมหางยาวลามลึกดีนะครับตัวนี้ให้เบิ้งเลี่ยมโตพี่น้อง นะครับ สวยครับพี่น้องตัวนี้ ที่สำคัญทองเรียบร้อยกับซูเปอร์เอกพอพันนะครับผมเกรดพรีเมียมในบ้านเฮ้านี่กันว่าซูเปอร์เอกทุกคนรู้จักดีในการส่งลูกและพันธุกรรมกระดูกใหญ่หนาลึกนะครับผม
โอ้หายากเลยครับทองกับซุปเปอร์เอ็ก
ราคาหลายไปไหนครับผม
ซ้ำกันครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทสามตัวเลยพี่น้องราคาซ้ำกันแล้วแต่พี่น้องเลือกกันได้ครับพี่น้องมาเลือกเอาเลยถูกใจแบบใดมัก
มาเรียก มาเรียกเอารถ
เอฟ สอง กับสองสาวนี่นะครับเนาะ
ครับ
นะครับเอาตัวสุดท้ายนะครับผมขยับราคาลงมาจากหน่อย
แมนครับ
ผู้งบประมาณเมื่อไหร่ตัวนี้เป็นงัวแม่สาว ท้องแรกคือกันนะครับแม่สาวท้องแรกท้องก็พอได้อยู่ครับ
ครับ ซูเปอร์เอ็กครับหกเดือน
อ่าท้องซุปเปอร์เอ็กซ์หกเดือนอันนี้ก็ใส่น้ำยาเนาะ
ครับแมนครับ
เป็นสาวท้องแรกคือกันตัวเพิ่นเป็นลูก
แยกเพศครับ
ลูกสาวพอได้ครับ
ซีวายครับ
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะ
แมนครับ
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ
เอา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 คือเป็นสัน
เอารับประกันท้องให้นะครับผม จักเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
หกเดือนครับ
หกเดือนส่วนสูงร้อยเท่าไรครับแม่นี่
ร้อย ร้อยสี่สิบสามสี่สิบห้า
อ่าร้อยสี่สิบสามบวกไปห้าร้อยสี่สิบห้าเนาะ เอานะครับสำหรับผู้สนใจ เอาแม่นี่ ประกันทองเรียบร้อยหลายไปไหนครับผมเปิดไว้
เจ็ดหมื่นบาทครับ
เจ็ดหมื่นทวนทวนครับพี่น้องนะครับผมเอาซีสาวผ่านไปมักแบบใดเฟรมใดชอบ เอฟ สอง กับคู่นี่ครับพี่น้องเอาคู่ไปเลยก็ได้นะครับผมยกคู่ไปเลยก็ได้ครับผมเอานะครับหรือมักสไตล์กระทบจับคู่ใส่กันเบิ้งครับพี่น้องหรือผู้งบบ่หลายก็เอาแม่เจ็ดหมื่นนี่ก็ได้ราคานี่เป็นราคาห้องต่อเอาเนาะ
ต่อรองได้ครับ
อาจจะพูดคุยมาต่อรองกันเอารถขนส่งกับมีฟาร์มนี่มีเจ้าของดีนะพี่น้องนะไผ่บ่มักในซี่ตัวนี่มาเบิ้งในฟาร์มก็ได้ห้าเพิ่นแบงครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกนะครับผมไอ้แม่ลูกมีหนึ่งคู่เนาะเอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผมเอาครับผมมาเบิ้งคู่แม่ลูกครับพี่น้องแม่เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อใดครับ
อ่าพริกแดงครับ
แม่เป็นพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง เอฟ สอง ด้วยครับพี่น้อง เอฟ สอง แม่กระสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนาะ
ครับประมาณนั้น
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกับลูกสาวเพิ่นพึ่งคลอดครับพี่น้องลูกสาวพอได้ครับนี่
เอฟหกแปด
ลูกสาวเคหกแปดได้จักมือแล้วครับผม เอา
หามือครับเดี๋ยวหา
อ่าได้ห้ามือครับพี่น้อง
เพิ่งฉีดวัคซีนล่ำปีเมื่อเช้านี้
ครับผมลูกแรกเลยนะครับเนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกครับพี่น้องอ่าพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งเนี่ยคือสายพันธุกรรมแม่เพิ่นเด้อครับพี่น้องแม่เป็น เอฟ สอง มีใบเพดิกรีครบลูกสาว เค เอฟ หกแปด เพิ่งคลอดได้ห้ามือ เป็นลูกแรกพร้อมครับพี่น้อง หลายไปไหนครับคู่แม่ลูกเปิดไว้
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทคือกันครับพี่น้องมักงัวสาวซีสาวกับไล่ซ้ำกันหรือมักแม่ลูกเห็นลูกยางออกมาแล้วพี่น้องตัดสินใจเบิ้งครับมักแนวใดที่เหลือเป็นเรื่องของพี่น้องเลือกพันธุกรรมแล้ว เป็นท้องแรกทั้งสี่โตห้าโตกับแม่นี่เป็นลูกแรกพร้อมครับพี่น้องเบิ้งลูกสาวเพิ่นกาเลต เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องเพิ่งได้หามือเฟรมดีหลังตรงเปี้ยครับพี่น้องนะครับผมเอากินนมได้กินอาหารได้ง่ายแน่นอนครับพี่น้องเรื่องเม็ดสีแม่คุ้มไว้ให้เบิดแล้วนอกดีพร้อมครับพี่น้องสนใจมาเยี่ยมชมฟาร์มที่ตั้งฟาร์มบ้านไหนก็ครับผม
บ้านเตาไหครับ
ครับผม
ตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเก้าแปดเก้าห้าห้าศูนย์สองเจ็ด
ครับผมเอานะครับ add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับผม
อยากไปติดตาม Facebook มีเฟซของเพจของฟาร์มบ่ครับผม
อ่า ยังครับยัง
บ้านในเฮ็ดเพจเนาะ
ครับ
เอานะครับผมผมอยากให้เบิ้งพันธุกรรมอยู่ขอกเพิ่นพันธุกรรมดีๆอ้าวสวยอยู่ครับตัวนี้นะครับเพิ่นอาจจะเอามาเฮ็ดพันธุกรรมแล้วก็มีแม่ลูกก็มีครับแต่ว่าเพิ่นเอามาให้ได้เปิดเนาะอ่ากลุ่มนี้นี่เป็นเจนผมอยากให้เพิ่นบอกสุฟังจังหน่อยว่าเจนนี่คือเจนที่เพิ่นบีดขึ้นมาในฟาร์มเพิ่นครับพี่น้องอันนี้เป็นลูกฟาร์มทั้งเบิดเลยนะครับลูกฟาร์มทั้งเบิดเลยทั้งหมด
แม่ครับ อายุอายุเฉลี่ยก็อยู่ประมาณแปดถึงสิบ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 สองสิบสามเดือนครับ
อ่าสิบสองถึงสิบสามเดือนนี่เนาะ
ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นลูกฟาร์มมาทั้งเบิดครับพี่น้องสวยๆเลยนะครับ อ่าหลักๆก็จะเป็นลูกวิโก้สองล้านนะครับผมใครอยากเห็นผลอ่านะครับผลงานวิโก้สองล้าน อ่านี่รุ่นจับยานมพี่น้องมีแต่ตัวงามๆนะครับอันนี้คือแม่บอกในเจนต่อไปของเฮาเนาะ
แมนครับแมน
ที่เฮาจะพัฒนาเอาไว้อ่านะครับต่อยอดในฟาร์มเฮานะครับผมตัวแบงก็มีตัวเก็บเอาไว้พัฒนาก็มีครับพี่น้องนะครับฟังพี่ก็จะเป็นงัวแม่ทองแล้วก็พร้อมทำทองเป็นงัวสาวกับฟังพี่ก็มีนะครับเอาตัวนี้เป็นเลือดร้อยทองแล้วเนาะ
เดือน ครับ
อ่าพวกนี้ก็เป็นกลุ่มอ่างัวสาว เอฟ สอง ล่อทำทองครับพี่น้อง
เก็บไว้ทำตัวตัวแม่รับ
ครับผมอ่าฟังทางพุ่นมีอีกเป็นสิบครับพี่น้องทางพุ่นเนี่ยเกือบยี่สิบเนาะหลักๆก็จะเป็นงัวทองเนาะ
แมน
อ่าขันมักก็จะมาเบิ่งเอาครับพี่น้องเพราะว่างัวหลายโตเพิ่นก็อ่านะครับผมเอาเฉพาะตัวที่เปิดออกมาให้ชมใครมีเวลาก็มาเยี่ยมมาชมได้นะครับผมอ่าฟาร์มของเพิ่นซื้อฟาร์มมาไหนก็ครับ
บ้านสวนยายแดงฟาร์มครับ
บ้านสวนยายแดงฟาร์มนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้บาวาที่ก็มาเป็นสื่อกลางพามาเบิ่งของดีของงามตัวเปิดก็มีตัวโชว์ก็มีครับพี่น้องนะครับพันธุกรรมดีที่บ้านสวนยายแดงนะครับผมจากลาพี่น้องไปซ้ำนี่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องชอบตัวใดทักมาต่อรองได้รถส่งมีให้บริการหาให้ได้ครับพี่น้องก็ต้องกังวลนะครับมาง่ายๆนะครับปักหมุดนะครับผมมาอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะนะครับผมเขาซ้อยมาที่เขาซ้อยเขามาทางโรงเรียนอาชีวะเนาะ
ครับแมน
วิไลอาชีวะกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับเขาไม่ง่ายสำหรับพี่นี่จากลาไปทำมือครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ